สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำความสุขของหนู นั่นก็คือหมาเก้าตัวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อพี่ไว้ พี่ไว้อายุหกขวบแล้วเป็นพี่ใหญ่ของบ้าน หน้ามอมจังเลยอ่ะ น่าอ่ะ นี่น่ารักจังเลย ลักกี้ค่ะ หนูชื่อลักกี้ หนูอายุสามสี่ขวบสามขวบ หนูมาจากขอนแก่น และหนูก็รักน้องๆ ชอบเลียตาให้น้อง สวัสดีค่ะ หนูชื่อคุกกี้ คุกกี้เป็นหมาพันธุ์ชิสุผสมพุดเดิ้ล อายุสี่ขวบ เป็นแม่ลูกสองคลอดแล้ว เป็นลูกรักของพี่มุก สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจสซี่ หนูเป็นพันธุ์ชิวาว่า อันนี้อายุสามขวบแล้ว เจสซี่หมอบอกว่า ตัวต้องไม่เกินหนึ่งฝ่ามือ หนูก็หนึ่งฝ่ามือนะ ตัวนี้ชื่อว่าชิปปี้ ที่ชื่อชิปปี้เพราะว่าหน้าตาหนูเหมือนแกะค่ะ และตอนนี้หนูอายุสองขวบแล้ว แต่ว่าถึงหนูจะหน้าตาน่ารักขนาดไหน แต่หนูดุมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อแฮปปี้ ที่หนูชื่อแฮปปี้เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูหน้าเศร้า ตอนนี้หนูมีความสุขแล้ว หนูเป็นลูกคุกกี้ผสมบางแก้ว หนูก็เลยออกมาตัวยาวๆ หนูชื่อดัมโบ้กับแบมบี้ หนูเป็นพี่น้องกัน หนูพันธุ์บีเกิล อายุเจ็ดเดือนเอง น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อกาจัง กาจังเป็นพันธุ์บีเกิล แต่ว่าหนูเพิ่งมาตอนหนึ่งขวบ เป็นตัวที่เก้า กาจังน่าสงสารเพราะว่าเข้ากับใครไม่ได้เลย โดนกัดทุก